สวัสดีครับเพื่อนๆ ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึง Six Pack Ab นะครับ เหมือนกับวิดีโอเมื่อก่อนที่ผมออก เราจะพูดถึงมันคืออะไร วิธีได้มันยังไง แล้วบางอย่างที่เพื่อนๆ อาจจะไม่รู้เกี่ยวกับ Six Pack Ab นะครับ Six Pack มันคือกล้ามเนื้อหน้าท้องของเรานะครับคำในภาษาอังกฤษถ้าเราแปลกัน six แปลว่า 6 แล้วก็ ab คือ abdominal muscle มันเป็นกล้ามเนื้อสี่เหลี่ยมหน้าท้องของเรา บอกตรงนะครับเพื่อนๆ ทุกคนมี six pack แต่ว่าที่เราจะสามารถเห็นมันได้หรือไม่เห็นมันเกี่ยวกับไขมันหน้าท้องของเรา มันมีเยอะแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดไขมันหน้าท้องของเรา มันน้อยหรือเปอร์เซ็นต์มันต่ำ เราจะสามารถเห็น six pack ชัดเจนนะครับ แต่ว่าสำหรับหลายคนถ้าเกิดเปอร์เซ็นต์ของไขมันเราถือว่าสูง มันจะไม่สามารถเห็นนะครับ เพราะพูดง่ายๆไขมันของเรามันจะบังกล้ามเนื้อ six pack นะครับ หลายคนคิดว่าถ้าเกิดอยากมี six pack หรือจะให้กล้ามเนื้อท้องชัดเจน เราจะต้องทำท่าออกกำลังกาย เช่น sit up plank พวก crunch leg raise พวกนี้มันจะเป็นท่าออกกำลังกายที่เล่นกล้ามเนื้อท้องของเรานะครับ แต่ว่าความจริงของ six pack ถ้าเกิดดูหลายคนที่มันเห็นกล้ามเนื้อท้องของเขาชัดมาก มันไม่ใช่แค่เกี่ยวกับการออกกำลังกายนะครับ เพื่อนๆ สิ่งสำคัญมันเกี่ยวกับการกิน เราจะทำ100 sit up หรือ plank เป็นหลายนาที เราจะทำท่าออกกำลังกายเยอะแค่ไหนก็ได้นะครับ เพื่อนๆสำหรับ ab เรา แต่ว่าถ้าเกิดไขมันร่างกายของเรายังถือว่าสูงสำหรับผู้ชายถ้าเกิดมันเกิน 15-20%มันจะไม่สามารถเห็น six pack นะครับ สิ่งที่เศร้าก็คือหลายคนไม่รู้ว่า ab ถ้าจะให้มันเห็นมันเกี่ยวกับการกินมากกว่าออกกำลังกายนะครับ บางคนอาจจะออกกำลังกายเยอะมากเลย หรือตอนอยู่ในยิมเขาอาจจะผลักตัวเองให้สุดเล่นพวก cardio หรือทำพวกท่าออกกำลังกาย ab เยอะมาก แต่ว่าพอเขาออกไปจากยิมเขาจะกินตามปากเยอะเกินไป แล้วก็ไขมันในร่างกายของเขามันยังถือว่าสูง หรือยังไม่น้อยพอที่จะเห็น six pack นะครับ ในภาษาอังกฤษพวกเราจะพูด abs are made in the kitchen คือกล้ามเนื้อ six pack ของเราเราจะสร้างในห้องครัวนะครับ แล้วอันนี้มันจริงเป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าเราจะกินดีขนาดไหนก็ได้ หรือเรากินอาหารที่ถือว่าไม่ process ไขมันมันน้อย หรือกินพวกผักผลไม้หรือโปรตีนถือว่า lean แต่ว่ากล้ามเนื้อ ab ของเราก็เหมือนกับกล้ามเนื้ออื่น ถ้าเกิดเราอยากให้มันแข็งแรงขึ้น หรืออยากให้มันใหญ่ขึ้น เราจะต้อง train มันด้วย ผมจะเพิ่มท่าออกกำลังกาย ab นิดหน่อยให้ client ของผมนะครับ เพราะผมรู้สึกว่ามันสำคัญที่เราจะ train กล้ามเนื้อท้องของเรา มีช่วงหนึ่งที่ผมกับคนอื่นคิดว่ามันไม่สำคัญที่เราจะต้องทำท่า ab เหตุผลนี้ ก็คือตอนเราทำท่า compound เช่น barbell squat deadlift หรือ bench press หรือ overhead press กล้ามเนื้อ ab ของเรามันจริงๆ มันเล่นส่วนหนึ่งนิดหน่อยนะครับ กล้ามเนื้อท้องของเรามันจะ engage ไว้ มันจะต้องเกร็งนิดหน่อยไว้ช่วงที่เราเล่น แต่ว่ามันจะไม่ได้โดน tension หรือความตึงเครียดเยอะเท่าท่า ab direct นะครับ เช่น sit up crunch หรือ hanging leg raises นะครับ แล้วตอนนี้เราจะพูดถึงบางอย่างที่เพื่อนๆอาจจะไม่รู้หรือไม่สังเกต ถ้าเกิดเราอยากมี six pack กล้ามเนื้อชัดเจนนะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นพวกนายแบบพวกโปรตอนที่เขาเล่นในยิมเขามีหุ่นถือว่าสวยมาก เห็น ab ชัดเจน แล้วเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเราอยากมีซิกแพคด้วย เราอยากมีไขมันน้อยมาก เราอยากมี ab ยังไงก็ตามต้องมีนะครับ แล้วบอกตรงผมก็เคยเป็นอย่างนี้ ผม train ออกกำลังกายยิมเกือบ 6 ปีแล้วนะครับ ช่วงแรกๆผมก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน ยังไงก็ตามอยากมีซิกแพคแต่ว่าพอผม train มาหลายปีแล้ว ตอนนี้ผมไม่ได้ซีเรียสมากที่จะอยากมีซิกแพคให้ได้นะครับทำไม เหตุผลนี้ก็คือเหมือนที่ผมบอกไขมันของร่างกายของเรา body fat percentage มันต้องต่ำสำหรับผู้ชายถ้าเกิดจะมี six pack มันไม่ควรเกิน 12%อย่างมากนะครับ ถ้าเกิดจะเห็นมันชัดเจน แล้วสำหรับผมบอกตรงรู้สึกมันไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าผมจะต้องเสียสละการกิน ทุกครั้งผมมีพวก social event หรือเพื่อนออกไปเที่ยวหรือออกไปอาจจะออกไปผับออกไปอะไรอย่างนี้ ผมจะต้องปฏิเสธแล้วต้องบอกว่าไม่หรือต้องกินน้อยมาก แล้วผมเป็นคนที่ชอบอาหารเยอะเกินนะครับ แล้วผมไม่พร้อมที่จะเสียสละหรือจะไม่กินตามปากนิดหน่อยนะครับ ผมเป็นคนชอบอาหารเยอะเกินนะครับ ถ้าเกิดดูวิดีโอมาก่อนเพื่อนๆจะเห็นว่าผมกินตามปากถือว่าเยอะนิดหน่อย ยังกินอาหารถือว่าดีผักผลไม้โปรตีน lean รูปที่ผมลง Instagram หรือทาง YouTube มันดูเหมือนผมมีซิกแพคนะครับ แล้วผมมีซิกแพคบางครั้ง แต่ว่าก่อนที่ผมจะถ่ายรูปคลิป หรือผมรู้ว่าผมจะถ่ายวิดีโอ แล้วผมไม่ใส่เสื้อมันจะต้องเห็นกล้ามเนื้อท้องของผม ผมจะแขม่วท้องหรือจะกั้นหายใจนิดหน่อยนะครับ เพื่อจะให้กล้ามเนื้อ ab มันดูชัดขึ้นนะครับ แล้วอย่างหนึ่งที่ผมแน่ใจก็คือผมไม่ได้เป็นคนเดียวที่ทำอย่างนี้นะครับ มันมีหลายคนข้างนอกพวก fitness influencer พวก YouTuber ก่อนที่เขาจะถ่ายรูป เขาจะต้องดูว่า เฮ้ย ตอนนี้แสงมันสว่างหรือเปล่า เพื่อจะให้กล้ามเนื้อ ab ของเรามันดูโทน มันดูเหมือนมันชัดกว่า มีช่วงหนึ่งที่ผมอินมากเรื่องนี้ ผมทำพวก crunch พวก hanging leg raise พวกท่าออกกำลังกาย ab มาเยอะ แต่ว่าพอผม train มาหลายปีแล้ว ผมรู้สึกว่า เอ้ย พวกนี้มันไม่ค่อยคุ้ม บางครั้งผมรู้สึกมันเหนื่อยด้วยซ้ำ <laughs> ถ้าเกิดจะต้องถ่ายรูปจะต้องดูว่าแสงมันไม่สว่างเกิน มันมืดไปหรือเปล่า ถ้าเกิดเพื่อนๆดูรูป 2 ภาพนี้นะครับ มันห่างกันไม่กี่วิ แต่ว่าภาพอันหนึ่งผมไม่เกร็งท้องหรือไม่แขม่วท้อง แล้วอีกภาพหนึ่งผมรู้ว่าผมกำลังจะถ่ายรูป ผมก็เลยเกร็งท้องนะครับ มันดูเหมือนมันต่างกันตั้งเยอะ ผมรู้สึกว่าวิดีโอนี้ผมจะไม่ได้ทีแรกไม่ได้จะออกนะครับ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแต่ละคนจะรู้สึกผมไม่มีซิกแพคผมไม่พูดง่ายไม่ซื่อสัตย์นิดหน่อยอะไรอย่างนั้น แต่ว่าผมรู้สึกมันเป็นอะไรที่สำคัญที่เพื่อนๆควรจะรู้นะครับ อย่าคิดว่าทุกคนข้างนอกพอเขามีซิกแพคเขาจะมีความสุข เพราะเหมือนที่ผมบอกยิ่งพวกดาราพวกคนที่มี photo shoot ทำงานนี้เป็นมืออาชีพมากกว่าผม <laughs> ร่างกายของเขามันสำคัญสำหรับทุกคนที่ถ่ายรูปที่คนในโลกที่จะดูทางมีเดีย ผมรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมีความสุขนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องเสียสละอาหาร เขาจะต้องหิวด้วย พอถึงเวลากินร่างกายของเขาหิว ถึงเวลากินอาหารแล้ว เขาจะต้องเสียสละบอกว่าไม่ห้ามกิน เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีพุงเล่นออกกำลังกายเพื่อให้ธรรมชาติ ถ้ามีซิกแพคนิดหน่อยก็เยี่ยม แต่ว่าพยายามอย่าให้มัน take over your life ก็คืออย่าให้มันเครียดหรือคิดเรื่องนี้ตลอดนะครับ อย่าให้มันควบคุมชีวิตของเรา 100%นะครับ หวังว่าเพื่อนๆรู้สึกว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ เรารู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรจากมัน ถ้าเกิดสนใจดูวิดีโอเมื่อก่อนเกี่ยวกับเรื่องกล้ามเนื้อไม่สมดุล แล้ววิธีแก้ไขยังไง กดวิดีโอตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดอยากดูวิดีโอที่ผมจะออกในอนาคตกด subscribe ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับ